สวัสดีครับทีมงานทุกๆท่านนะครับผม มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ที่วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับรีวิวนะครับ ตัวนี้มีอะไรเข้ามาอีกหนึ่งรายการนะครับ ก็เป็นท่อน้ำล้นของ เครื่องซักผ้า แอล จี นะครับยาว สามสิบเก้า ซมนะครับยาว สามสิบเก้า ซมนะครับหลักๆใช้กับเครื่อง แอล จี นะครับสองถังนะครับผม หรือว่ายี่ห้ออื่นที่ขนาดเท่ากันก็ใช้กันได้นะครับตอนนี้ราคาเส้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับเส้นละหนึ่งร้อยบาทค่าจัดส่งสี่สิบบาทนะครับตอนนี้สนใจก็ทักแชทสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมตัวนี้นะครับก็ความยาว สามสิบเก้า ซมนะครับความยาว สามสิบเก้า ซมนะครับก็ราคาเส้นละหนึ่งร้อยบาทค่าจัดส่งสี่สิบบาทนะครับผม สนใจทักแชทสอบถามย้ำนะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมสนใจก็ ทักแชทโทรสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับท่อน้ำล้นเครื่องซักผ้า แอล จี สองถังยาว สามสิบเก้า ซมนะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ